อื้อหือ เยอะจังเลย เหลือกี่เม็ดเนี่ย
สิบเม็ดเองพี่สั่งเกรงใจ
โอ้
โอ้ไม่เผ็ดเท่าไหร่เอง
อื้อหือ
ไม่เห็นจะเผ็ดเลย แหมแสดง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 
หูแดงหมดแล้ว หูหูแดงหมดแล้วนะหูแดงหมดแล้ว
แสดงเนี่ยแสดงไม่เผ็ดเลย
เอาแดงเอาแดง
เดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งยี่สิบเม็ด
อืม ยี่สิบเม็ด
เออ พรุ่งนี้
กินเองแล้วกันกินเองแล้วกันยี่สิบเม็ดอ่ะ
พรุ่งนี้สั่งยี่สิบเม็ดเดี๋ยวดูดิมีคนกินหรือเปล่า โอ้ยเผ็ด
หูแดงหมดแล้วหูแดงหมดแล้วผักอยู่ไหนผักอยู่ไหน อืม
เผ็ดอ่ะ
หมอบอกว่าจะกินยอดผัก
กินเถอะผักบุ้งมันทำให้ตาหวาน
มันหวานอยู่แล้วตาเนี่ยหวานอยู่แล้วหวานเจี๊ยบ หวานจนชุ่มคอ
ทำให้ตาหวาน
เบาหวานจะขึ้นตาอยู่แล้ว
ทำให้ตาหวานทำให้ตาสว่างทำให้ตาสว่างทำให้ตาหวาน
จะขึ้นตาอยู่แล้ว